อยู่ๆมันก็มึนหัวตาลายไปมันไม่มีแรงไม่มีกำลังแล้วหนังตาตกข้างหนึ่งตอนแรกตาจะหลีข้างนึงเนี่ยหนังตาตก
อาการมันเป็นไงที่ทนไม่ไหวแล้วสุดๆแล้ว
สระผมก็ไม่ได้ล้วงกระเป๋าก็ไม่ได้
อ๋อ ทานข้าวเนี่ยพี่ชาย
ทานข้าวก็ลำบากเคี้ยวก็ลำบาก
คุณหมอก็วินิจฉัยออกมาว่า
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นโรค เอ็ม จี ให้ยาตามอาการนะ
อือหือแล้วเป็นไงดีขึ้นไหมพี่ชาย
ก็ยาหมอก็แบบนั้นเลย
แล้วเจอบาลานซ์ Ucore เลยเหรอคะ
ใช่ครั้งแรกลองหนึ่งกระปุกเออดีขึ้นเยอะเลยทานแล้วก็หลับดี
ทานไปเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ากำลังวังชาของเราเนี่ยมันเริ่มกลับมา
สามกระปุกได้มั้ย
ราคาเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้คิดว่ามันแพงไหมคะพี่ชายค่ะ
ไม่แพงครับ
เต็มสิบคะแนนให้ Balance Ucore กี่คะแนนคะ
เก้า
อ่ะเต็มร้อยให้กี่คะแนน
ให้เก้าสิบเก้า
อ่ะให้เก้าสิบเก้านะคะ สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอสิชลค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นลูกค้าที่มีโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะถึงขั้นที่ไปทำงานไม่ได้นะคะ สามสี่ เดือนเลยนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันดีกว่าค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วเมื่อทานตัว Balance Ucore นะคะอาการดีขึ้นอย่างไรบ้างนะคะแล้วเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ชื่อชายครับอายุสามสิบสองอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ
ที่ผ่านมาเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
มานานปีกว่าเลยครับ
อ๋อปีกว่าก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะคะวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ชาย
ใช่ครับ อยู่ๆมันก็มึนหัวตาลายไป
อือฮึคือตื่นตื่นมาแล้วมันมีอาการมึนหัว
ใช่
พอมันมึนหัวเนี่ยพี่ชายไปหาหมอเลยหรือเปล่า
ไม่ล่าไว้ ล่าไว้เป็นเดือนสองเดือนไม่คิดว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อือฮะ อ๋อก็คือว่านึกว่าแบบปวดหัวธรรมดาแหละพี่ชายถามหน่อยว่าตอนนั้นพี่ชายทำทำอาชีพอะไรนะคะ
กรีดยางครับ
กรีดยางนะคะพอเรามีอาการแบบนั้นเราได้ไปทำงานหรือเปล่าคะ
ไม่ทำไม่ได้
แล้วในสองเดือนนั้นก็คือไม่ได้ไปทำงานพอเราไม่ได้ไปกรีดยางมันก็ไม่มีรายได้สิพี่พี่ชายแล้วเรารู้สึกยังไงพี่ชายตอนที่มันมันมีอาการแบบนั้นนะ
ใช่ ก็เครียด
อือหือ
ท้อเลยเหมือนกันนะ
อือหือ
ไม่รู้จะรักษายังไง
อ่าฮะ
เลยเข้าไปดูใน
และ
Google
แล้วมันถึงจุดไหนที่พี่ชายถึงถึงไปหาหมอถึงแบบไม่ไหวแล้ว
ตัวเองไม่ไหวแล้วทนสุดๆแล้ว
อือหืออาการมันเป็นยังไงที่ทนไม่ไหวแล้วสุดๆแล้ว
มันไม่มีแรงไม่มีกำลังแล้ว
อือหือไม่มีอะไรไม่มีกำลังแต่ว่ายังเดินได้อยู่ใช่ไหมคะพี่
เดินได้ก็ลากขาไปแบบนั้นเลย
อ่าฮะ
สระผมก็ไม่ได้ล้วงกระเป๋าก็ไม่ได้
อ๋อ อ่าฮะ
ต้องให้เพื่อนล้วงให้
อ่าฮะทานข้าวเนี่ยพี่ชาย
ทานข้าวก็ลำบากเคี้ยวก็ลำบาก
อ่าฮะแล้วก่อนที่เราจะสัมภาษณ์กันพี่ชายบอกว่ามันขึ้นไปถึงที่ตรงตา
ใช่ หนังตาตกข้างหนึ่ง
อ๋อ
ตอนแรกตาจะหลีข้างนี้หนังตาตก
อ่าฮะ
แต่ทานยามันก็ดีขึ้นแล้วนี่
ค่ะแล้วทีนี้พอเราไปหาหมอคุณหมอก็วินิจฉัยออกมาว่า
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นโรค เอ็ม จี
อืมกล้ามเนื้ออ่อนแรงมีการ
ทุกส่วนของร่างกาย
อือฮึมีการเข้าไปเอ็กซเรย์ไหมคะพี่ชาย
เอ็กซเรย์ทุกอย่าง
อือฮึค่ะคุณหมอได้บอกไหมคะว่าที่เราเป็นแบบเนี้ยมันมันมาจากเอ่อมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตยังไงหรือเปล่า
โรคไทรอยด์ด้วยไหมไม่รู้
ค่ะอือฮึ
โรคประจำตัวด้วย
อืมแล้วทีนี้พอเราออกมาจากโรงพยาบาลคุณหมอได้ให้ให้ยา
ให้ยา ตาม อาการนะ
อือฮึ แล้วเป็นไงดีขึ้นไหมพี่ชาย
ก็ยาหมอก็แบบนั้นเลย
นะคะทีนี้พอออกมา สักประมาณเท่าไหร่พี่ชายถึงเริ่มหาอาหารเสริมที่จะทานละ
ประมาณสักสองเดือนสามเดือน
อือหือ ทำไมอ่ะทำไมจุดไหนที่พี่ชายคิดว่า ฉันต้องหาตัวช่วยเสริมแล้ว
เพราะว่ายาโรงพยาบาลน่าจะช่วยไม่ได้
อืมแต่อาการก็ยังเหมือนเดิมหรือเปล่าพี่ชายตอนนั้น
ตอนนั้นอาการก็เหมือนเดิม
แล้วเจอบาลานซ์ Ucore เลยเหรอคะ
ใช่
อือหือทีนี้พอพี่ชายสั่ง มาทานครั้งแรกสั่งมากี่กระปุก
ครั้งแรกลองหนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุกก่อนนะคะเป็นยังไงคะพอหนึ่งกระปุก
ใช่ ก็อาการก็ดีขึ้นเพื่อนบอกว่า เออดีขึ้นเยอะเลย แรงเลยกลับมา
อ๋อ พี่ชายจำได้ไหมว่าทานไปกี่วันถึงเรารู้สึกว่าร่างกายมัน
ก็ไม่ถึงสิบวันนะ
สดชื่นขึ้น อ๋อ ไม่ถึงสิบวันเลยนะคะร่างกายดีขึ้นเลย
ช่วงนั้นทานแล้วก็หลับดี
อ่าอ่ะแสดงว่าปกติอ่ะการหลับของเรามันเป็นยังไงอะพี่ชาย
นอนมันมันนอนไม่ค่อยหลับ
อาการคือจะนอนไม่ค่อยหลับแต่พอทานไปสิบวันเนี่ยการนอนของเราดีขึ้นนะคะทานไปเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่ากำลังวังชาของเราเนี่ยมันเริ่มกลับมา
อืม ก็สามกระปุกได้มั้ง
แล้วทานไปกี่กระปุกพี่ชายถึงเริ่มกลับไปทำงานได้
ประมาณสามสี่กระปุกก็แหละ
อืมนะคะแล้วตอนนี้ยังทานอยู่ไหมคะ
ทานอยู่เพิ่งสั่งมา
นะ อ๋อเพิ่งสั่งมาด้วย
ยังเหลือสองกระปุกกว่า
อ่าฮะตอนนี้ก็คือว่าทานอยู่เรื่อยๆแล้วก็สามารถกลับไปทำงานได้
<laughs> ใช่
นะคะพี่ชายค่ะถ้ามีคนที่เขาผ่านมาดูคลิปนี้หาข้อมูลอยู่อยากจะให้พี่ชายช่วยแนะนำหน่อยเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขา
ใครที่มีอาการแบบผมก็ แนะนำตัวนี้ได้นะครับ
ค่ะบาลานซ์ยูคอ
Balance Ucore ครับผม
จากที่เดินไม่ค่อยไหวนะคะตอนนี้ก็ทานไปกี่กระปุกนะพี่ชาย
ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดแปด
น่ะเจ็ดแปดกระปุกแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็กลับไปทำงานได้นะคะจากที่ท้อเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็ร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณพี่ชายมากเลยนะคะที่ไว้ใจให้ Balance Ucore ดูแลสุขภาพนะคะเต็มสิบคะแนนให้ Balance Ucore กี่คะแนนคะ
ให้เก้า
อ่าให้เก้านะคะอ่ะเต็มร้อยให้กี่คะแนน
ให้เก้าสิบเก้า
อ่าให้เก้าสิบเก้านะคะก็นะวันนี้ชิวก็เลยเอา Balance Ucore นะคะมาให้พี่ชายนะคะเพื่อดูแลสุขภาพนะคะต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะถามพี่ชายอีกนิดนึงค่ะว่า ราคาเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้คิดว่ามันแพงไหมคะพี่ชายค่ะ
ไม่แพงครับ
ไม่แพงเนาะเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ ใครที่สนใจนะคะ หรือมีอาการแบบพี่ชายนะคะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ ก็อยากจะฝากตัว Balance Ucore นะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะเพราะตัว Balance Ucore นะคะ สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายได้นะคะ แล้วก็ Balance Ucore นะคะ มีอย.มีฮาลาลนะคะ ศาสนาอิสลามทานได้ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ติดต่อได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ วันนี้นะคะชิวและพี่ชายนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เคสหน้าชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ได้ที่ Balance Brand ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ บ๊ายบาย